สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน MarTech Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็เป็นงานมหกรรมเทคโนโลยีและการตลาดที่เราจะมาอัปเดตเทรนด์หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะมาช่วยในเรื่องของ Marketing หรืออื่นๆขององค์กร
งานจัดที่ไบเทคบางนา เดินทางสะดวกติด บี ที เอส หน้างานจะมีทั้งทางเข้าของผู้ที่ซื้อบัตร วี ไอ พี Pass ที่ได้เข้า stage พิเศษ และทางเข้าผู้ร่วมงานทั่วไป เพียงแค่เราสมัครล่วงหน้า แล้วเอา คิว อาร์ Code มาสแกนเพื่อรับ wristband เข้างาน โดยปีนี้งาน MarTech จัดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวค่ะ โดยปีนี้มีผู้มาเข้าร่วมงานเยอะมากจริงๆ เข้ามาในตัวงานก็จะเจอกับบริษัทชั้นนำต่างๆ เกี่ยวกับสินค้าและบริการดิจิทัล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงเวทีที่มีวิทยากรระดับแนวหน้าของเมืองไทยกว่า แปดสิบ ท่าน ที่มามอบความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการตลาดให้เราฟัง นอกจากนี้ภายในงานยังมีจุดให้ถ่ายรูปและวิดีโอด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยค่ะสองท่านนี้นะคะก็จะเป็นคุณวีรวัฒน์ ซี อี โอ และคุณพิมรัตน์ผู้บริหารบริษัท Cube SoftTech ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบูธ Cube SoftTech ตั้งอยู่ที่บูธ อี สี่สิบเอ็ด บริษัทของเราเป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้าน IT Solutions มีทีมงานที่คอยให้คำแนะนำและปรึกษาปัญหาของผู้ประกอบการ รวมถึงมีของแจกพรีเมียมเตรียมไว้ให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมด้วยค่ะ
บริษัท Cube SoftTech นะคะ เป็นบริษัทที่ให้บริการ IT Solution ค่ะสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการหาตัวช่วย หรือเครื่องมือทางเทคโนโลยีเพื่อเข้าไปแก้ปัญหานะคะ หรือพัฒนาองค์กร ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Driven IT Solution รวมไปถึง IT Staff Outsourcing Service Software Development แล้วก็ Application Service ค่ะ
และสำหรับองค์กรไหนนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่บูธ อี สี่สิบเอ็ด บริษัท Cube SoftTech ค่ะ และนอกจากนั้นยังสามารถทำ e-name card ไปใช้กันฟรีๆได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่มาเดินงาน MarTech Expo นะคะ ก็จะเจอกับพี่พี่ บี ดีสาวสวย ทุกคนรอต้อนรับทุกคนอยู่ค่ะ ใครที่เอ่อไม่ได้มาร่วมงานนะคะ แล้วสนใจบริการของ Cube SoftTech ก็สามารถติดต่อมาทางอีเมลที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยค่ะ